โอ้ ครับ ครับพี่น้อง โลห้าบ่อยู่แล้วครับ ครับผม โอ้ โอ้ ใส่งามอยู่ครับผม อย่าเก็บครับ บ่ครับนี่ อยู่ลึกครับตัวปลา สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผมวันนี้ไทบ้านอิสานก็จะพาพี่พาน้องไปยามจั่นดักปลาครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้สิไปหมายสวนยางก่อนเลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปทำการครับว่าเมื่อนี้สิหมานคือเมื่อวานนี่บอกครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับ ว่ามื้อนี้สิหมานบอกครับ เพิ่งห้องน้องก่อนครับ เผื่อว่าแก ไม่ได้มานะครับ จะได้ไปบอกแกครับผม บ่อลั่นครับ โอ้ ลั่นตั้งแต่วันก่อนแล้วก็เงียบเลยครับสองมื้อแล้วครับเงียบเลย อยู่ฝั่งโน้นนะครับพี่น้อง กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าหกขนาดครับปีนี้ มันรกแล้วก็น้ำพันน้อยครับพี่น้อง โอ้โหสิล้มครับพี่น้องเอ้ย จุดตรงนั้นนะครับ จุดตรงนั้นผมก็ย้ายมาไว้กับหลังที่มันหมานนี่แหละครับผม บางจุดมันก็บ่อยู่คือเก่าครับพี่น้องตัวใดมันบ่เข้าเขาก็ โยกย้ายครับผม แบบนี้ครับ แต่นี่ไข่นะครับเพราะว่า ใส่ทีเดียวแล้วครับใส่จุดเดียวกันเลย โอ้ครับ หลังม่านครับพี่น้อง หลังม่านทำงานแล้วครับ ทำงานครับผม โอ้ แล้วก็ผมใส่ใหม่นะครับย้ายจากมุมนั้นมานะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับพี่น้อง ครับผม ยังอยู่ดีครับผม เบื้องตัวที่ลั่นนี่ก็ครับว่ามีอย่างบ่ครับ โอ้ มันออกแล้วบอกครับพี่น้อง ครับ ตะปูก็ดอนเลยครับผม โอ้ ออกไปแล้วปะเนาะ หน่อบ่แม่นออกไปแล้วบ่ครับพี่น้อง โอ้ยังอยู่ครับผม ปลาคอครับปลาคอ เอาขึ้นก่อนครับ ขึ้นก่อนครับพี่น้อง เต็มแรงแหกหมานมาแล้วครับ เต็มแรงแหกหมานครับพี่น้อง ครับผม โอ้ ใสงามอยู่ครับผม อย่าเก็บครับ ครับพี่น้อง อย่าใส่ถุงนะครับ เต็มแรกมาแล้วครับผม น้อง ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาไปต่อส่วนยางใต้เลยครับ อ่า มาแต้มนึงมาแล้วครับผม ไปลุ้นส่วนยางใต้ครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับตรงขอนนะครับ ตรงขอนยาวๆนี่หมานทุกปีครับผมแล้วก็หมานเกือบทุกมื้อครับ แต่เมื่อวานนี้ โบราณครับเมื่อวานน้ำมันเขินน้ำแห้งแล้วครับพี่น้อง แต่มื้อรู้ มื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นลั่นให้บ่ครับ เปิดก่อนครับพี่น้อง ก็ตั้งกล้องมาเรื่อยๆเลยครับผม โอ้ โอ้ ยังอยู่ดีครับพี่น้อง ครับ บอลันนะครับผม เดี๋ยวไปต่ออีกสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง รู้แล้วครับ สามหลังสุดท้ายครับผม ตอนเย็นเมื่อวานเนี่ยครับ ผมมายามมันได้ รถถังตัวนึงครับผมประมาณโลห้าครับพี่น้อง เป็นจังใดครับ ส่วนยางใต้ โอ้เมื่อวานนี้หมานเด้อครับพี่น้อง ผมมาประมาณสี่โมงห้าโมงนะครับ ได้สองแต้มครับสองโลสองครับพี่น้อง นะครับตัวนี้เลยครับ บักใหญ่เลยครับผมตัวนี้แต่ว่ามื้อนี้ เงียบครับผม ถือเกือบทุกมื้ออยู่ครับตัวนี้ ได้สามสี่ตัวแล้วครับ แต่ตัวนี้ฮันบอลั่นครับสองมือแล้วมั้งครับ หรือว่าจังได ผมก็ลืมครับโอ้พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยพี่น้องผมบ่เคยเห็นหลังจันเปียกคักป่านนี้ครับผม อยู่บ่น้อครับพี่น้องเอ้ย ฝ้าจันแต่มันเบี้ยวแบบนั้นครับ โอ้เปียกยังจังเลยครับพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ก็ครับใกล้ๆกันไปครับแล้วค่อยมากลับมาเอาครับนี่ บ่ได้ไกลกันครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วครับเมื่อวานนี่ครับผม โอ้ ปลาอย่างน้อเขา ปลาอย่างเข้าครับพี่น้อง โอ้เปียกยังจังเลย จะไปเบิ่งก่อนครับโอ้พี่น้องตก ลงยากขนาดครับอาจจะ ภาพอาจจะสั่นเลยเด้อครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง ครับผม เปียกปานว่าเอา เปียกปานว่าเอาน้ำมาหดเอาครับพี่น้องเบิ่ง แต่มีตัวอยู่บ่ครับเอาไม้ออกก่อนครับ ไม้คัดออกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันครับมันใหญ่ส่ำใดแต่มีแต่มีตัวแน่นอนครับพี่น้อง เสียงมาแล้วครับพี่น้อง ห่างโผล่แล้วครับ โอ้ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ ยังใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ โอ้ ใหญ่อีหลีครับเอาหน้าออกมาครับบัดนี้ ดีเมื่อกี้นี่ครับ พี่น้อง จะกล้องเห็นบ่เห็นบ่ครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อนครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับ น้องเอ้ย บักครับนี่ อยู่ลึกครับตัวปลา เปิดให้พี่น้องเบิ่งจังๆครับผม รถถังเลยครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หยุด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 โอ้ ครับพี่น้อง บ่ต่ำก็โหลห้าครับผม ขออนุญาตเจ็บครับ โอ้ ครับ ครับพี่น้อง โลห้าบ่อยู่แล้วครับรุ่นนี้ อ๋อครับ เดี๋ยวปลาน้อยออกไว้ก่อนครับ เอาพันลงก่อนครับผม โอ้มัน ไปเข้าไปปู โอ้ครับ โอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้หาเนี่ยเก็บตัวนี้ก่อนครับ พี่น้อง ส่งแต้มครับมาแล้วครับโชคครับ มามาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่อ ฝ่ายน้ำล้นครับผมแล้วก็จบเลยครับ ครับพี่น้อง มาต่อ ไม้ฝ่ายน้ำล้นครับผมไม้กอไผ่ครับ เอาครับอุ่นใจแล้วครับพี่น้องสองแต้มงามๆแล้วครับ ไปลุ้นกันครับว่าเป็นยังไงครับผม ย้อนแสงเลยเด้อครับพี่น้อง ผมย้ายมาใส่นำกันตรงนี้เลยครับสามหลังครับผม ยังไงครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนครับ ตัวนี้ใหม่ใหม่ครับผม โอ้ อย่างยืดดีครับผม เนาะ ยืดดีครับ ฝั่งนู้นที่ลั่นดีๆก็ยังอยู่ดีครับผม หลังสุดท้ายนี่ก็ครับบางจุดก็บ่อยู่คือเก่าครับพี่น้อง ย้ายไปเรื่อยๆครับ โอ้เรียบร้อยครับผม ลั่นครับ เดี๋ยวเบิ่งเอาครับว่ามีของครับ โอ้ เราไปลงมาก็เมื่อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย เงียบแล้วครับพี่น้อง ครับ ได้ยินเสียงดีแล้วครับ โอ้ปลาข้อครับผม ใสงามอยู่ครับใสป่นครับผม ขึ้นก็ครับ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ครับ เอาครับตื่นกันครับผม แต้มที่สามมาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับ ค่อยมากอะไรครับมื้อนี้ โอ้ครับ ครับผม สามแต้มครับพี่น้อง ย่าเอาจั่นลงไว้ก็ครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้ยามจั่นเรียบร้อยแล้วครับผม สามแต้มงามครับเดี๋ยวไปทีให้พี่ให้น้องเบิ้งอยู่บ้านต่อครับผม ครับพี่น้องอันนี้ ตัวเก่าครับนี่ โลห้าครับนี่ นี่มาใหม่ครับเดี๋ยวให้หลานน้อยทีครับผมอ่ะ เอาไว้ทีลงมาลูก ผ่านปลาได้นี่ครับหลานน้อยผมนี่ โอ้ ครับ
เมื่อเราลูก
เมื่อวานนี้ได้สองก็เลยแบ่งแม่ป้าเพิ่นไปเฮ็ดกับข้าวตัวนึงครับผม แล้วก็ตัวนี้ได้สามครับก็จะได้เอาไปให้ย่าครับอันนี้ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อครับผม ไปพอๆกันมื้อเสาร์ครับเรือมื้อแรงครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้มันเข้าตอนแรงอยู่ครับหลานน้อย ยกปลาให้ดูหน่อยสิ เดี๋ยวให้หลานน้อยยกปลาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม โอ้ ใหญ่มากครับนะครับ
มากนะลูกจะได้แล้วมันดีนะลูก